นะโมโพธิสัตโต อาคันติมายะ อิติภควา โครงการสร้างวัตถุมงคลเหรียญหลวงปู่ทวดรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์ย้อนยุค พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อทำโครงการสาธารณประโยชน์ วัด โรงเรียน โรงพยาบาลส่งเสริมตำบล และท้องถิ่นชนบทต่างๆ สร้างกำแพงแก้ว วัดโพนขวาว จังหวัดสุรินทร์ สร้างสามวัด สิบสอง โรงพยาบาล ห้า โรงเรียน และอีกสองชุมชน
ครับสวัสดีครับผมชินทรชิตภัทรปรเมศนะครับคณะจัดสร้างวัตถุมงคลเหรียญหลวงพ่อทวดรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์ย้อนยุคนะครับพศสองห้าหกสี่นะครับ วัตถุประสงค์ของโครงการที่จัดสร้างเหรียญนะครับเพื่อโครงการสาธารณประโยชน์ ตามชุมชนและวัดต่างๆทั่วไปและโรงเรียนนะครับ โครงการนี้ครับที่เราสร้างนะครับเพื่อเราจะไปอันดับแรกนะครับเราจะไปสร้างกำแพงแก้วนะครับที่ วัดโคนเขานะครับอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์นะครับ โครงการนี้นะครับเราจะทำบุญสามวัดสิบสองโรงพยาบาลนะครับกับห้า โรงเรียนนะครับกับสามที่สาธารณะนะครับ ครับ พิธีนะครับตอนเช้านะครับเราจะมีพิธีพราหมณ์ครับบวงสรวงโดยพราหมณ์ดรสันตินะครับประธานที่ประธานจุดบวงสรวงนะครับคือพันตำรวจโทดรธนเดชทีนาคะนะครับผู้กำกับการสนบางกอกใหญ่นะครับ แล้วก็ช่วง สิบเอ็ดโมงนะครับก็จะมีพิธีพระสงฆ์เจริญพุทธมนต์ครับจำนวนเก้ารูปนะครับ หลังจากนั้นตอนช่วงบ่ายโมงครึ่งนะครับจะมีพิธีพุทธาภิเษกนะครับโดยจะมีพระมหาสุรศักดิ์นะครับเป็นพระผู้จุดเทียนชัยนะครับหลวงพ่อแถมนะครับวัดช้างทางอาจารย์ครับหลวงพ่อแก้ววัดตะโกนะครับหลวงปู่เฮงนะครับประภาโสนะครับจังหวัดสุรินทร์นะครับแล้วก็หลวงพ่อมนัสนะครับที่วัดยายล่มครับเป็นผู้ดับเทียนชัยนะครับแล้วได้รับความเมตตาครับจากหลวงพ่อบุญมานะครับมามาเมตตาพุทธาภิเษกครั้งนี้ด้วยครับวัตถุมงคลนี้ครับสามารถบูชาสั่งจองได้ครับที่แผนกวัตถุมงคลของวัดยายล่มนะครับหรือไม่ก็ติดต่อมาทางผมครับเบอร์ครับศูนย์ แปด เจ็ดนะครับหก หนึ่ง หนึ่ง สี่ หนึ่ง เก้า ห้า ศูนย์ แปด เจ็ด หก หนึ่ง หนึ่ง สี่ หนึ่ง เก้า ห้านะครับเหรียญเงินเราสร้างจำนวนยี่สิบเก้าเหรียญนะครับแต่ไม่มีวางจำหน่ายนะครับเราจะให้กับเบอร์แขกผู้มีเกียรตินะครับส่วนชุดประธาน ชุดหนึ่งประกอบด้วยสามเหรียญนะครับกระไหลเงินกระไหลทองนวะนะครับชุดหนึ่งสร้างเก้าร้อยเก้าสิบเก้าชุดนะครับเหรียญกรรมการมีลมดำทองเหลืองทองแดง สร้าง ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ชุดครับครับสนใจก็ติดต่อตามเบอร์ที่กล่าวมาได้ครับหรือมาบูชาได้ที่วัดยายล่มครับที่แผนกวัตถุมงคลครับ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปครับหลังพุทธาภิเษกเสร็จครับครับก็ขอฝากไว้ที่นี่ด้วยครับ